สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเพาะแตงไทยกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แตงไทยที่เรา อบเอาไว้นะคะ ใช้เวลา 3 วันนะคะเพื่อนๆ ทำยังไงถึงงอกไวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือเคล็ดลับก็คือไม่ใช่เคล็ดลับหรอกค่ะเพื่อนเทคนิคทั่วไปนะคะ ส่วนมากที่จะอบแล้วไม่ค่อยงอกเพราะว่าอากาศเย็นค่ะเพื่อนๆในบ้านของเพื่อน นั้นมีอากาศที่เย็นอุณหภูมิที่เย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากอบแล้วงอกขนาดนี้นะคะ งอกทุกเม็ดแบบนี้งอกดีราก เดินดีอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆต้องเอาเขาไปไว้ตรงที่อุ่นๆนะคะ แล้วก็มีแสง วิธีการอบก็ง่ายๆค่ะ เพื่อนเอาเมล็ดแช่น้ำ1คืนนะคะ แล้วก็เอามาวางในกระดาษทิชชู่ แล้วก็ห่อไว้นะคะ แล้วก็ใส่ กล่องไว้ค่ะ นี่นะคะ คือวิธีการอบเมล็ดนะคะ ห่อกระดาษทิชชู่ที่เปียกแต่ไม่แฉะ ใส่กล่องพลาสติกอะไรไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็อบไว้ 3 วันก็จะงอกขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องร้อนนะคะ อากาศในบ้านคือที่ที่เพื่อนๆเอาไปวางคืออากาศต้องร้อนนะคะเพื่อนอุ่นๆนะคะเขาถึงจะงอก ถ้าไม่ร้อนพอเขาก็จะไม่งอกนะคะ เมล็ดจะไม่งอกนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามา เพาะมาลงเมล็ด ในดินอนุบาลกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อเป็นการเตรียมกล้านะคะ นี่ก็เดือน มีนานะคะเพื่อนๆ เดือนมีนานี่เหมาะกับการเพาะแตงไทยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเพาะกันเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะมาเริ่มลงดินนะคะ วันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะ ใครที่ยังไม่มีแตงไทยทานนะคะ ในทุกๆปีก็ เอาไปลองทำกันนะคะ ดินนะคะเพื่อนๆ ดินต้องใช้ดินที่ สำหรับ เพาะเมล็ด ผักเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ มีขายค่ะตามร้านทั่วไป นี่นะคะ เราจะใส่ เขาลงไปในดินนะคะ ค่อยๆ นี่นะคะเพื่อนเพื่อนๆต้องค่อยๆแกะ เขาออกนะคะ เราชอบให้เขางอกแบบเนี้ย โตไวดีค่ะเพื่อน โตไวดี ไม่ตายค่ะ เราทำแบบเนี้ยตลอดอ่ะ เราส่วนมากเราจะไม่ค่อย เพาะไอตอนที่เขางอกออกมา แต่ถ้าใครจะเพาะออกตอนที่เขางอกออกมานั้น จากเมล็ดน้อยๆก็ได้ แต่เราชอบตอนเนี้ยที่เขาเหมือนเป็นถั่วงอกอ่ะเพื่อนๆ เราว่าเขาโตไวดี นี่นะคะ เวลาดึงออกก็ค่อยๆนะคะ เพราะว่ารากเขาจะ ขาดนะคะ เพื่อนต้องใช้ มือเบาๆนะคะ เพื่อนเวลาเพื่อนๆดึงออกนะคะ เห็นไหมคะ ของเราจะค่อยๆดึงออกมา แล้วรากเขาก็จะไม่ขาดนะคะเพื่อน อันนี้ก็ได้เยอะแยะมากมาย แต่เราจะไม่เอาหมดหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เรามีพื้นที่น้อยเนาะ เรามีพื้นที่น้อย เราจะ เพาะไว้แค่2กระถางเนี้ยแหละค่ะ นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆดึงออก ค่อยๆดึงออกมา บางอันขาดก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีเยอะเนาะ เราเพาะไว้เยอะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงออกมาจากกระดาษทิชชู่ กระถางหนึ่งก็ประมาณ 4-5 ต้นก็พอค่ะ แล้วก็ ค่อยๆแกะออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนจน เพื่อนๆพอใจที่จะ เตรียมกล้านะคะเพื่อน แต่ตอนดึงตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังนิดนึง เพราะว่าจะขาดง่ายนะคะ เราก็มีดึงขาดมั่งอะไรมั่ง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนตอนนี้เราก็ย้ายน้องแตงไทยของเรามาส่องไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะอยู่ในที่นี้จะอุ่นนะคะ แล้วก็มีแสงส่อง เราจะเพาะช่วงเดือนนี้เหมาะสุดค่ะเพื่อนๆมีนาเมษา เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังลงดินไม่ได้อยู่ดีนะคะเพื่อนๆ เราต้องเพาะ เพราะเขาเป็นไม้เลื้อยนะคะเพื่อนๆ เรา ไม่จำเป็นต้องรีบเพาะนะคะ เพราะว่าเขาจะเลื้อยสูงปรี๊ดไวนะคะ เพื่อนแล้วเราจะไม่มีที่จะวางนะคะ ให้เขาเลื้อย เพราะว่าอันนี้คือเทคนิคของเรานะ เรา ยังไงอะคะเพื่อนเราไม่มีบ้านที่ บ้านกว้างใหญ่อะค่ะเพื่อนแล้วก็มีสถานที่แบบเป็นห้องกระจกอะไรอย่างนี้ให้เขารับแสงนะคะ แล้วก็เราไม่มีสถานที่เอางี้ดีกว่าง่ายๆเนาะเราเอาแบบง่ายๆ เพาะปลูกทานเอง แบบมินิมินินะคะเพื่อนเราก็ทำแบบนี้นะคะ ใครที่มี อยู่อพาร์ตเมนต์เหมือนกับเรานะคะ ก็นำไปใช้กันได้นะคะ วิธีการเพาะแบบนี้มินิมินินะคะเพื่อน เราก็คลิปนี้เราก็ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ใครที่ อยากปลูกแตงไทยไว้ทานเองนะคะ ในเมืองหนาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ยังไม่เคยปลูกแตงไทยหรือว่าใครปลูกแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็เอาคลิปนี้ไปใช้กันนะคะเพื่อนไป ดัดแปลงใช้ให้เข้ากับสถานที่ของเพื่อนๆอาจจะหนาวกว่าของเราแต่เพื่อนๆก็สามารถนำไปดัดแปลงนะคะ ให้เข้ากับ ช่วงเดือนที่เพื่อนๆจะหนาวจะร้อน ในทุกๆสถานที่นะคะก็คือ เพื่อนๆก็ต้องเอาไปดัดแปลงกันนะคะว่าเดือนไหนเหมาะที่จะเพาะ แต่วิธีการเพาะก็คือทำอย่างที่เราแนะนำไปช่วงเดือนพฤษภานะคะเพื่อนๆกล้าของเราก็พร้อมที่จะลงดินกันแล้วนะคะต้นของเขาก็จะประมาณในรูปเลยนะคะเพื่อนๆต้นกล้านะคะ วิธีการเตรียมดินก็คือขุดหลุมแล้วก็รองดินด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ก่อนที่เราจะลงหลุมนะคะเราก็กลบพรวนดินผสมให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำกล้าของเรานะคะลงไปนะคะหลุมละ3ต้นนะคะเพื่อนๆอย่าให้เกินนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะแย่งอาหารกันเกินไปนะคะเพื่อนๆส่วนระยะนะคะเว้นระยะก็ ครึ่งศอกหรือว่าประมาณ1ศอกนะคะเพื่อนๆใครมีพื้นที่กว้างก็ เว้นกว้างๆไปได้เลยนะคะแต่ของเรามีพื้นที่น้อยก็ประมาณครึ่งศอกต่อหลุมก็โอเคแล้วค่ะ ของเรานะคะเพื่อนเราปลูกแค่2หลุมต่อปีนะคะเราก็ แค่นี้ก็พอทานแล้วค่ะเพราะว่าเรามีพื้นที่แค่50ตารางเมตรนะคะเพื่อนๆนี่นะคะช่วงเดือนกรกฎานะคะ ก็จะเริ่ม มีใบจริงนะคะรากเดินมีใบจริงเกิดขึ้นมานะคะเพื่อนๆ การรดน้ำนะคะเราไม่จำเป็นต้องรดมากมายให้ดินแฉะนะคะเพื่อนๆ3วันรดทีก็ได้นะคะถ้าดินแห้งค่อยรดนะคะเพื่อนๆส่วนพื้นที่ไหนที่มีพื้นดินแห้งมากๆก็คลุมฟางค่ะ กรกฎานะคะเพื่อนเขาก็จะเริ่มติดผลอ่อนๆแบบนี้นะคะติดดอกออกผลนะคะ ตามในรูปนะคะจะมีเริ่มมีผลอ่อน ติดให้เพื่อนๆเห็นกันแล้วนะคะ ในช่วงเดือนสิงหานะคะเพื่อนๆผลของเขาก็จะเริ่มแก่นะคะเริ่มแก่แล้วก็ เริ่มเหลืองสุกนะคะอย่างในรูปที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะเพื่อนวิธีการรดน้ำพรวนดินก็แค่ใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็รดน้ำ3วันครั้งก็พอเพราะว่าเขาถ้าเรารดน้ำเยอะๆเรามีความรู้สึกว่าเขาจะ บวมน้ำอะค่ะเพื่อนแล้วฉ่ำน้ำเขาจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะไม่ค่อยหอมหวานเท่าไหร่3 วันรดครั้งหนึ่งก็พอปุ๋ยก็เน้นให้เน้นเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะเพื่อน ให้ใส่เป็นปุ๋ยขี้ไก่เป็นขี้ไก่ที่ผ่านการหมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะมีขายค่ะเป็นเม็ดนะคะเราใช้แบบเม็ด ที่สวนของเราก็จะมี2สายพันธุ์นะคะเพื่อนๆเป็นลูกกลมแล้วก็ลูกยาวนะคะ วิธีการดูว่าเขาแก่แล้วตัดยังไงก็ดูที่ขั้วเขานะคะในรูปนะคะจะเห็นว่าขั้วเขาแห้งนะคะ ขั้วเขาแห้งเราก็จะรู้เลยว่าเขาแก่แล้วเหมือนแตงเถาตายที่เขาร้องในเพลงนะคะก็คือนี่แหละค่ะแตงไทยแก่แล้วสามารถตัดมา วางไว้ที่บ้านนะคะเพื่อนๆเราตัดมาก่อนแล้วก็เอามาวางไว้ที่บ้าน วางไว้ในอย่างในรูปนะคะอุณหภูมิบ้าน ธรรมดาปกติแล้วเขาก็ช่วงระยะนั้นเขาก็จะหอมค่ะเพื่อนๆเขาจะเพิ่มความหอมมากขึ้นแล้วก็ บางทีก็จะผลเขาจะแตกด้วยนะคะเพื่อน เราก็สามารถนำมาปอกนะคะหั่น อย่างในรูปนะคะก็สามารถทานได้แล้วนะคะเพื่อนหอมหวานชื่นใจค่ะทำแตงไทยน้ำกะทิทานคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้คลิปของเอตัน Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ